สวัสดีแฟนๆ Porsche ทุกท่านนะครับ ในช่วงปี สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง เนี่ย Porsche ได้ออกรหัสพิเศษคือตัว จี ที เอส ออกมาในทุกๆ segment เลยไม่ว่าจะเป็น Cayenne Carrera Macan Panamera นะครับ แล้วก็คันนี้เลยนะครับ Taycan จี ที เอส Target ก็ไม่พลาดที่จะนำเข้ามาให้กับลูกค้าได้สัมผัส เป็นยังไงบ้างเชิญชมเลยครับ จี ที เอส นะครับเขาจะได้วาง position เนี่ยเอาไว้ระหว่างตัว S กับตัว Turbo นะครับ ก็คือเป็นความลงตัวระหว่างสมรรถนะที่เป็น Track Focus แล้วก็เป็น Daily Use ได้ด้วยนะครับ โดยขุมกำลังของรถคันนี้ได้ยกพลังจาก Taycan Turbo มานะครับ แต่ว่าได้ปรับปรุงตัวมอเตอร์เนี่ยให้มีแรงม้าที่ลดลง แล้วก็มีแรงบิดเนี่ยที่เท่าเดิมนะครับทำให้ระยะการวิ่งเนี่ยมันเพิ่มขึ้นนะครับได้ถึง สี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ถึงห้าร้อยสี่ กิโลเมตร ตามมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี นะครับ ส่วนแรงม้าเนี่ยอยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบแปด แรงม้า แล้วก็แรงบิดสูงถึง แปดร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนะครับทำเวลาศูนย์ถึงร้อยเพียงแค่ สามจุดเจ็ด วินาที และ top speed ถูกล็อกไว้ที่ สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ต่อกันที่ดีไซน์ภายนอกนะครับ โดยรวมก็ลักษณะคล้ายๆกับ Taycan Turbo นะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นไฟหน้าตัวท็อปอยู่แล้วนะครับ ก็คือ ตัว แอล อี ดี Matrix นะครับ Glacier Ice Blue นะครับ แล้วก็ต่อมาด้วยชุดแต่งรอบคันที่เป็น sport design นะครับ เสริมด้วยตัวคาร์บอนด้านล่างนะครับ มีความสวยงามมากๆ คันนี้ก็เป็นสี Jet Black Metallic นะครับ เดี๋ยวพามาชมด้านข้างกันต่อครับ ไฮไลท์จะอยู่ด้านข้าง นะครับ คันนี้มาด้วยล้อลายใหม่นะครับ แต่ยังใช้ชื่อว่าเป็น อาร์ เอส Design อยู่นะครับ ขอบ ยี่สิบเอ็ด นิ้ว นะครับ คันนี้เนี่ยได้เบรกที่เป็นออปชันเสริมนะครับ อันนี้เป็นออปชันเพิ่มคือเบรกเซรามิกนะครับ ก็มีขนาดที่ใหญ่มากๆนะครับ เรียกได้ว่ารองรับทั้งการเบรก แล้วก็การดึงพลังงานการชาร์จกลับเนี่ยได้อย่างเต็มที่เลยครับสำหรับเบรกตัวนี้ การชาร์จก็เป็นหัวใจสำคัญสำหรับรถไฟฟ้าที่มีสมรรถนะสูงขนาดนี้นะครับ ตัว Taycan จี ที เอส เนี่ยเขาออกแบบให้ชาร์จ ดี ซี ได้ถึง สองร้อยเจ็ดสิบ กิโลวัตต์ ซึ่งเร็วมากๆ จะทำเวลาการชาร์จเนี่ยจาก ศูนย์ถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพียงแค่ ยี่สิบสอง นาทีเท่านั้น ต่อกันที่กระจกมองข้างนะครับ คันนี้ก็จะเป็นคาร์บอนนะครับ มีกล้องรอบคัน side skirt ด้านล่างก็จะเป็นคาร์บอน sport design เช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวไล่เรียงมาดูด้านท้ายต่อ ด้านท้ายก็สวยงามตามแบบฉบับของ Taycan นะครับ มีความเรียบ แต่ก็เสริมด้วยตัวสเกิร์ตด้านล่างนะครับ เป็นลักษณะคาร์บอนเช่นเดียวกัน sport design นะครับ เดี๋ยวพามาดูโลโก้ด้านท้ายนะครับ ก็จะเป็น ระบุว่าเป็น Taycan จี ที เอส นะครับ มาในลักษณะของ Black High Gloss เดี๋ยวลองเปิดสัมภาระด้านท้ายให้ชมนะครับ ก็ค่อนข้างกว้างขวางนะครับ จุของได้ พอสมควร เหมาะกับการเดินทางไกลได้นะครับ ฝาท้ายก็ขึ้นลงด้วยระบบไฟฟ้า ภายในของ จี ที เอส นะครับก็จะได้พวงมาลัยเป็น Alcantara เป็นทรง จี ที นะครับมีขนาดที่แบบกระจับกระชับมือมากๆ คอนโซลก็จะเป็นหนังนะครับผสมกับ Alcantara แล้วก็เดินเป็นด้ายสีแดงนะครับเข้าคู่กับนาฬิกา chrono ที่เป็นสีแดงไฮไลท์ของตัว จี ที เอส ที่จะแตกต่างกับ Taycan รุ่นอื่นๆนะครับก็คือตัว Electric Sport Sound ตัวนี้ นะครับ เขาจะปรับจูนมาเป็นเสียงเฉพาะพิเศษสำหรับ Taycan จี ที เอส อย่างเดียวเลยเรียกได้ว่าเสียงนี้จะไม่เหมือนกับเสียงของ Taycan รุ่นอื่นซึ่งพิเศษมากๆนะครับแล้วก็คันนี้ก็ยังจะมีตัว passenger display เนี่ยเอาไว้ให้กับผู้โดยสารที่สามารถที่จะได้ control ระบบ entertainment ต่างๆหรือว่าดูข้อมูลเพิ่มเติมนะครับจะได้สะดวกนะครับไม่ต้องแบ่งกันกับคนขับนะครับ ตัวเครื่องเสียงคันนี้เป็นออปชัน Burmester ด้วยนะครับเรียกได้ว่าเสียงดีมากๆแล้วก็เบาะนะครับก็จะแตกต่างจาก Taycan ตัวรุ่นธรรมดาก็คือเป็นวัสดุ Alcantara เดินด้ายสีแดงปักโลโก้ จี ที เอส มาพร้อมกับเข็มขัดนิรภัยสีแดงเบาะปรับไฟฟ้าได้ สิบแปด ทิศทาง เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ Taycan จี ที เอส คันนี้ใครที่มองหารถไฟฟ้าที่แรงและขับใช้งานได้จริงทุกวันนะครับต้องไม่พลาด Taycan จี ที เอส คันนี้เลยที่สำคัญคันนี้เป็นคันแรกที่มาถึงและรับรถได้ทันทีใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาที่ Target Car Center ได้ทุกช่องทางเลยนะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ